สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดยคุณครูสุรีรัตน์สิริวิ หรือครูบุ๋มนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด การวัดความยาว การชั่ง การตวง ก่อนอื่นเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะ การวัดความยาว การชั่ง การตวง ก็จะเรียนเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่ง การตวง และก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่ง และการตวงค่ะ การวัดความยาว เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการวัดความยาวเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร และกิโลเมตร การเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยวัดความยาว ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว การเปรียบเทียบความยาวและความสูง การคาดคะเนความยาวและความสูง ต่อไป การชั่ง เราจะเรียนเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด การเลือกเครื่องชั่งและหน่วยการชั่ง ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่ง การเปรียบเทียบน้ำหนัก การคาดคะเนน้ำหนัก การตวง การตวงในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกเครื่องตวงและหน่วยการตวง การตวงเป็นลิตร มิลลิลิตร การเปรียบเทียบปริมาตรและความจุ การคาดคะเนปริมาตรและความจุ ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนนี้นะคะ จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกใช้เครื่องวัดความยาวที่เหมาะสม วัดและบอกความยาวของสิ่งต่างๆ เป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร เมตรและเซนติเมตร สอง คาดคะเนความยาวเป็นเมตรและเป็นเซนติเมตร สาม เปรียบเทียบความยาวระหว่างเซนติเมตรกับมิลลิเมตร เมตรกับเซนติเมตร กิโลเมตรกับเมตร จากสถานการณ์ต่างๆ สี่ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร เมตรและเซนติเมตร กิโลเมตร และเมตร ห้า เลือกใช้เครื่องชั่งที่เหมาะสม วัดและบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัม หก คาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีด ข้อที่เจ็ด เปรียบเทียบน้ำหนักระหว่างกิโลกรัมกับกรัม เมตริกตันกับกิโลกรัมจากสถานการณ์ต่างๆ แปด แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับกรัม เมตริกตันกับกิโลกรัม เก้า เลือกใช้เครื่องมือตวงที่เหมาะสม วัดและเปรียบเทียบปริมาตรความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตร สิบ คาดคะเนปริมาตรและความจุเป็นลิตร สิบเอ็ด แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตร เรามาดู หัวข้อแรกกันนะคะ การวัดความยาว การวัดความยาวเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตร การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร นักเรียนดูภาพนะคะ จะมีไม้บรรทัดกับตัวหนอน ให้นักเรียนดูตรงตัวหนอนนะคะ ว่ายาวเท่าไหร่นะคะ ตัวหนอนนี้ยาว หนึ่งเซนติเมตร หรือ สิบมิลลิเมตรนะคะ มิลลิเมตร ตัวสีแดงๆนะคะ เป็นหน่วยการวัดความยาวที่ละเอียดกว่าเซนติเมตร หนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับ สิบมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นตัวหนอนนี้ยาว หนึ่งเซนติเมตร หรือ สิบมิลลิเมตรนะคะ แล้วคำว่ามิลลิเมตรเขียนย่อว่า ม ม จุด ต่อไป เรามาดูแมลงปอตัวนี้กันนะคะ กับคลิปหนีบกระดาษ เราดูทีละตัวนะคะ ดูแมลงปอตัวนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย แมลงปอตัวนี้ยาว ห้าเซนติเมตรกับ หกมิลลิเมตร นักเรียนดูขีดเล็กๆนะคะ เลยเลขห้ามาหกขีดก็คือ หก มิลลิเมตร อ่า นักเรียนมาดูคลิปหนีบกระดาษตัวนี้ ลวดเสียบกระดาษตัวนี้นะคะ ยาวเท่าไหร่คะ ยาว สามเซนติเมตร สาม มิลลิเมตรนะคะ การวัดความยาวของลวดเสียบกระดาษนักเรียนจะเห็นได้ว่าไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มนับจากสาม ความยาวจากศูนย์ถึงสามเท่ากับ สาม เซนติเมตร ไปจนถึงหก ความยาวจากศูนย์ถึงหกเท่ากับ หก เซนติเมตร และขีดเล็กขีดที่สามก็คือ สาม มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นจะได้ความยาวของลวดเสียบกระดาษก็คือ สาม เซนติเมตร กับ สาม มิลลิเมตร นั่นเองนะคะ ต่อไปการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร นักดูนักเรียนดูริบบิ้น ริบบิ้นยาวหนึ่งเมตรคำว่าเมตรเขียนย่อว่ามจุด หนึ่งเมตรเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร เซนติเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวมาตรฐานใช้บอกความยาวของสิ่งที่มีขนาดเล็กและมีความยาวไม่มากนักคำว่าเซนติเมตรเขียนย่อว่า ซอโซมอม้าจุดค่ะ เรียนมาดูรูปภาพดังต่อไปนี้นะคะมดแดงตัวนี้มีความยาวหนึ่งเซนติเมตรแล้วมาดูเชือกค่ะเชือกมีความยาวเท่าไหร่คะเชือกยาวสิบสามเซนติเมตร อ่าเรามาดูกันต่อ ตัวหนอนตัวนี้นะคะ ไม่ได้เริ่มจากเลขศูนย์นะคะเริ่มจากเลขสอง ตัวหนอนนี้ยาว กี่เซนติเมตรคะยาวสี่เซนติเมตรโดยการวัดความยาวของตัวหนอนไม่ได้เริ่มที่เลขศูนย์แต่เริ่มนับจากสองไปสามความยาวคือหนึ่งเซนติเมตรจากสามไปสี่ความยาวก็คือหนึ่งเซนติเมตรจากสี่ไปห้าความยาวก็คือหนึ่งเซนติเมตรห้าไปหกก็จะได้ความยาวของตัวหนอนคือสี่เซนติเมตรหรือเริ่มนับจากสอง ความยาวจากศูนย์ถึงสองเท่ากับสองเซนติเมตรไปจนถึงหกความยาวจากศูนย์ถึงหกเท่ากับหกเซนติเมตรก็จะได้ความยาวของตัวหนอนก็คือหกลบสองเท่ากับสี่เซนติเมตรคิดได้อ่านได้สองแบบนะคะ ต่อไปการวัดความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรค่ะกิโลเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวที่ใหญ่กว่าเมตร เพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรคำว่ากิโลเมตรเขียนย่อ ว่า กมจุด ดังเช่นตัวอย่างนี้นะคะถนนเส้นนี้ยาวยี่สิบกิโลเมตร เรามาดูการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวกันค่ะ เครื่องมือที่ใช้วัดความยาวมีหลายชนิดเช่น อะไรบ้างคะมีไม้เมตรไม้บรรทัดสายวัดตัวตลับเมตร วันนี้ฝนตกปริมาณฝนได้ สิบสอง เมตร ธนัทวัดส่วนสูงได้ หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตร ภาวดีใช้ไม้เมตรวัดความยาวของเสื้อผ้าได้ สองเมตรห้าสิบ เซนติเมตร นี่คือตัวอย่างการเลือกใช้อุปกรณ์ในการวัดความยาวของส่วนต่างๆในสถานการณ์ต่างๆนะคะ การเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสม จะทำให้วัดความยาวของสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว หน่วยการวัดความยาวระบบเมตริกมีหลายหน่วยเช่น กิโลเมตร เมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร เรามาดูความสัมพันธ์กันนะคะ ความยาว หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับความยาว หนึ่งพัน เมตร ความยาว หนึ่ง เมตร เท่ากับความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร ความยาว หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับความยาว สิบ มิลลิเมตร อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ถนนสายหนึ่งยาว เก้า กิโลเมตร เท่ากับกี่เมตร เท่ากับเท่าไหร่คะ เปรียบเทียบบัญญัติยานก็คือความยาว หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ถ้าความยาว เก้า กิโลเมตร จะเท่ากับ ก็เอา เก้า คูณกับ หนึ่งพัน จะเท่ากับ เก้าพัน เมตร เพราะฉะนั้นถนนสายนี้ยาว เก้าพัน เมตร อ่ามาดูข้อที่สอง ผ้าชิ้นนี้ยาว สอง เมตร คิดเป็นความยาวกี่เซนติเมตร เรามาดูความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร สอง เมตร เท่ากับ สอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นผ้าชิ้นนี้ยาว สองร้อย เซนติเมตร นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ วันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ ยี่สิบ มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ถ้า ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็คือ ยี่สิบ หาร สิบ เท่ากับ สอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นวันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ สอง เซนติเมตร อ้าว มาดูข้อต่อไป นัดวิ่งเป็นระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร คิดเป็นกี่กิโลเมตร กี่เมตร นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ถ้า หนึ่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรก็คือจะเท่ากับ หนึ่งพัน บวก สองร้อย ก็คือจะได้ หนึ่ง กิโลเมตรกับอีก สองร้อย เมตร เพราะฉะนั้นนัดวิ่งเป็นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร สองร้อย เมตร มิลลิเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตร และเซนติเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตร เมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่ากิโลเมตร การเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหารนะคะ มาถึงแบบทดสอบของเราในวันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ้าว นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง เติมคำตอบในช่องว่าง ข้อนี้ข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบ ลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วให้ส่งคุณครูทางไลน์นะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ลวดเสียบกระดาษยาว สาม เซนติเมตร สี่ มิลลิเมตร หรือยาว จุดจุดจุด ยาวกี่มิลลิเมตรคะ ยาว สามสิบสี่ มิลลิเมตร มีใครตอบถูกบ้างคะ ต่อไป อภิรดาซื้อผ้าสิ้นหนึ่งยาว สาม เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร หรือยาว ยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ ยาวเท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร มีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูข้อที่สาม ขวดใบหนึ่งจุน้ำดื่มได้ สอง ลิตร เทน้ำใส่แก้ว สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะเหลือน้ำในขวดกี่มิลลิลิตรคะ เหลือน้ำในขวด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ข้อที่สี่ ผงซักฟอกกล่องหนึ่งหนัก สี่ กิโลกรัม หรือหนักกี่กรัมคะ สี่พัน กรัม ต่อไปข้อที่ห้า โต๊ะตัวหนึ่งยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หรือยาวกี่เมตรกี่เซนคะ ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ข้อที่หก ธัญญาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร พิทยาสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ธัญญาสูงกว่าพิทยากี่เมตรคะ ครูให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เฉลยกันเลยค่ะ ธัญญาสูงกว่าพิทยา หก เซนติเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด คนขายริบบิ้นห่อของขวัญใช้ ใช้อะไรคะในการวัดความยาวของริบบิ้น มาดูเฉลยค่ะ ไม้เมตรนะคะ ในการวัดความยาวของริบบิ้น เราไปดูข้อต่อไปได้เลยค่ะ ข้อที่แปด แม่ค้าขายผลไม้ใช้ ใช้อะไรในการชั่งน้ำหนักของทุเรียนคะ เครื่องชั่งสปริง เก้า ข้าวเหนียว สอง กิโลกรัม แปดร้อย กรัม ข้าวสาร สี่ กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม ข้าวเหนียว ข้าวสาร กี่กิโลกรัม กี่กรัมคะ ข้าวเหนียวเบากว่าข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัม ข้อสุดท้าย น้ำมันรำข้าวเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำมันปาล์มหนึ่งลิตร เป็นยังไงคะ น้ำมันปาล์ม มีปริมาตรมากกว่าน้ำมันรำข้าวสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ มีใครตอบถูกเกินห้าข้อไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ชั่วโมงนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ